ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ บ่อน้ำพุร้อนน้ำแร่แม่จอก Welcome to แม่จอก Hot Spring แม่น้ำพุร้อนไปทางไหนครับ
ผู้ร้อนเข้าข้างในเลยค่ะ
ข้างในนี้ ไม่ใช่ทางนี้หรอ
ไม่ใช่เข้าหมู่บ้าน
อ๋ออ๋อ
เข้าข้างในเลยค่ะ
อ๋อครับครับ โอ้ พี่ทาง ไปพี่ทาง น้ำพุร้อน อ๋อสีหอดบ่ล่ะเชียงใหม่ ลานจอดรถ ด้านใน ทางไปบ่อลวกไข่ บ่อเอก to the pound เท่าไหร่แม่
50มี100
เอา30 บาท30 บาทเจ้า
8 นาทีจ้ะ
8 นาที
เจ้า8 นาทีจะสุกนอกเข้าไปตรงในเลย
กินได้เลย
กินได้เลยเจ้าหวาน <laughs> มัน
หวานไหม
หวานมันจ้ะ
ใส่น้ำตาลเหรอ
เอาไม่ได้ใส่ <laughs> จะมันจ้ะลำ
ลำ อันนี้เท่าไหร่30ได้ละ8 นาที wait for 8 minutes นี่ครับ8 นาที ระหว่างรอเราก็เดินอะไรไปดูอะไรไปนี่ ไข่ลวกสุก8 นาทีครับไข่ลวก3 นาทียางมะตูม6 นาที เอาแบบยางมะตูมก็พอ6 นาที จะเข้าเชียงใหม่อีกประมาณ170ประมาณ170 กิโลเมตรครับคาดว่าจะถึงเชียงใหม่ประมาณ6 โมงเย็นครับ ยังไม่มีที่พักครับแล้วก็ยังไม่มี ร้านนมเพื่อสุขภาพก็ยังไม่มีครับ ไปเที่ยวแถวไหนดีครับเขาแนะนำ แถว อะไรนะ ช้างอะไรช้าง โอ้เขาจะเปิดอะไรเยอะแยะสปริงเกอร์นี่ ถึงไหนแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ ซื้อข้าวโป่งนะครับ เขาเรียกอะไรนี่
เขาควบเขาแคบจ้ะ
ข้าวแคบ
เขาแคบเขาควบ
ข้าวควบ
อันใหญ่ๆนะเขาควบ
อันใหญ่ๆนี่ข้าวควบ
จ้ะ อันเล็กๆนี่เขาแคบ
ข้าวแคบ
จ้ะ เอาหวานเอาเลยค่ะเลือกเอาเลย
เท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
ข้าว แคบ
เขาควบ
ข้าวควบ
เขาควบ
เขา ควบ
อันนี้เขาแคบ
เขาแคบ
จ้า
ควบ
<laughs> เขาควบแคบๆอันนี้เขา
เอาข้าวโพดดิข้าวโพดก็กินได้เลย
20 บาทค่ะ
เอาข้าวโพดดีกว่าเปลี่ยนเป็นข้าวโพด
โอ้โพดหมดข้าวโพดทั้งหมด
เอาหมดละ เอาทั้งสองที่
เหรอ
จ้า
แกะให้หน่อยแม่
นะได้เลย
เอาไปเลย
สองเลย
เอาจากนี้ไป
อย่าไปโยนมันแรง
อันนี้เขาเรียกอำเภออะไรวังชิ้นเหรอ
เอาชิ้น
วังชิ้นวังชิ้น
เหรอ ชิ้นไหนอ่ะ
ชิ้นเนี่ยวัง
ชิ้นนุ่น
ชิ้นนี้เหรอ
ชิ้นเนี่ย ชิ้นเนี่ย
จ้า
เอาพ่ออีก20แล้วอีกไกลไหมกว่าจะถึงเชียงใหม่แม่
โอ้
โอ้ไกลอยู่
ไกลอยู่
ไกลเหรอ
ไปไหนจะไปไหนอ่ะ
จะไปเชียงไฮ้เชียงใหม่
โอ้
โอ้ยังไกลอยู่
ไปน้ำบ่
ขึ้นไปบนเนาะจังใหม่จังไห้
แม่ทำไมมันไม่ค่อยหวานลืมใส่น้ำตาลเหรอ
ลืมใจ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ไม่ใช่ของแม่
ไปว่าน้ำ
เอ้า
ตาลมีน้อย
ของตานุ่น
ของตา
จ้ะ
บ่ได้ใส่ น้ำตาลเยอะ
ตาลเยอะชื่อกล้วยไปชื่อกล้วยไปเลย
น้ำตาลแพงเนาะ
ตาลมันแพง
ชื่อกล้วยสุกกล้วยสุกไปเลย เอาไปให้ปู่ย่าตายายกิน
เนี่ยส้มโอ
ส้มโอหวาน
หวาน
เอาทำไมไม่บอกลูกละ5 บาทเหรอ
15 บาท
15 ค่ะ
นี่ หวานนะเนี่ยชิมดูดินี่ บอกมัน
เอามาอุดหนุนกล้วยสุกไปเลย
นี่เห็ดพิลาดอยนี่หน่อไม้
ขายให้ถูกๆ
อันนี้ที่ดาดอย
ดอยก็มี20 บาทค่ะกินแล้วอร่อยนะ ที่ดาน้ำแร่ นั่น เอาไปแช่น้ำแร่นั่น
เหรอมี ATM ไหมเหรอเงินหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
เงินหมดแล้วเนี่ย
มีหมดเลยจะเอาอะไร
เอาตังค์แม่มายืมก่อนดิ
เอาหวยไปดิ
เอามีหวยเอามาดิ
เอาไปเลยตรวจแล้ว
เหรอถูกสักใบไหมล่ะ
จ้ะ ถูกครึ่งใบ
อีกครึ่งใบไม่ถูก
ไม่ถูก
86เหรอ
86
ถูกไหม
ถู
ถูกกิน
กเขากินนู่น
เรียบร้อย
หมดก็หมด
แกะให้ดูหน่อยว่าผลงานต้มของผมเป็นยังไงบ้าง
ลองดูกันเนาะ
ข้าวโพดพ่ออร่อยดีกินไปกินมาอร่อย
รายการ
ถ้ามันหวานมันจะเลี่ยนอันนี้มันอร่อยมัน
กำลังดีอ่ะ
แม่กินโชว์เลย กินลูกเดียวเลย คำเดียว
โอ้โห อิ่มอยู่นี่ละบอกให้แม่กินอีก
เหรอ
นี่มันร้อนเนี่ย
กินอีกแม่
ทุบน้ำไอ้ เย็นหน่อย
แม่กิน เหล้าย้อมใจเหรออ๋อยัง
เป็นไข่
Wang chin นี่จังหวัดอะไร
จังหวัดแพร่ มาคนเดียวนะ
แคบมันจะดังแคบแคบ
มันจะดังแคบๆลองเอาไปชิมดูสิ
ถ้ากินข้าวโพดอ่ะพ่อ มันจะดังโพดโพด
มันจะดังยังไง
โคตรนะ
เนี่ยมันไม่เป็นมะตูมแล้วเนี่ยมันจะสุกแล้วเนี่ย
กินได้
อร่อย
ดีแม่กินให้หมดเถอะนะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาสักครึ่งทางแล้วนะแม่นะ
ให้กินทั้งหมดเหรอ
หมดเลย
โอ้อิ่มจะตายนะ
จะได้โตไงแม่
เรา
โตนี้ละ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่อยากโตละ
แข็งไหวแข็งไข่
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วแม่ อายุเท่า
55แล้ว
โอ้ยังแข็งแรงเนาะ
อร่อย อร่อยมาก
<laughs> เอาพูดเชิญชวนนิดนึงให้มาเที่ยวอะไรน้ำพุน้ำตกน้ำ
มาเที่ยวน้ำบ่อน้ำแร่
แม่จอก
แม่จอก
อำเภอวังชิ้น
อำเภอวังชิ้น
จังหวัด
มาเที่ยวมาจังหวัดแพร่
แพร่
มาแป้นะเจ้า
เจ้า
คนแป้
นี่ก็ได้เอานี่ลดเนี่ยลดราคา
เราจะได้ทันกิน เอาสวยๆนะ
เอานี่นอ
อะไรนี่อันนี้แถมบ่นี่
เอาไว้
อะไรอะหน่อหวาย
โอ้เป็นกินเป็นวะนี่
กินไม่เป็นหนูอะ
เอาออกไปให้คนแก่
ไปคนแก่มัดละ20
เอาไปฝาก
บาทค่ะ
เอาจะหมดตัวไหมว่าวันนี้ <laughs> ของตาเหรอเอาตา
ของตานุ่น ถ้าจะปอกก็ปอกได้นะ
เอาหวาย
ไว้
เอาวะตาปอกหวายให้หน่อย
ปอกเลย
เอาสวยๆนะ
ปอกเลย นู่นเอาไปปอกนู่น
เอามาเดี๋ยวเนี่ย
ไปดูเนี่ย
เอาเดี๋ยว
เอานี้เอาไว้ไหน
เดี๋ยว
นู่นเหรอ
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวผมมายกเอา
อ๋อ
ฝากไว้ก่อนเนอะ
นี่นะ
นะเอามีดก่อน
เหรอไหนมีด พระเหรอ
มีดพระ
มีดหมอหรือเปล่า
ไม่มีหมอไม่มี
นี่ นี่
เก็บคลิปแล้ว
แล้วเขากินตรงไหนตากินตรงไหนนี่ไงโอ
เนี่ยกินเนี่ยมันอ่อนเนี่ยเนี่ยมันนิ่มๆเนี่ย
้นี่
รวมเซ็ตได้กี่หมื่น
เนี่ย อ่อนนะ
แกงหวาย โอ้อ่อนๆนะเนาะ
มันเป็นชั้นเป็นชั้นเนี่ยออกเลยนี่ ละเนี่ยขนาดนี้มาเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเก็บไปก่อนเนาะ ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวถึง3 บาทไป
นี่เขา แคบเขาควบ
ยังไม่ได้พิงไพ่เนี่ย
ก็เนี่ย แค่เขาก็ยังไม่ได้ก่อไฟเลยนะ
เขาควบ
แม่เอาส้มโอด้วย
เอาส้มโอด้วย กี่ลูกจ้า
โอ้
มีกี่ลูก
อ้าว
โอ้ย
เอาแม่เอาไปให้มา
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวแม่ถือหนัก ครับ
อ้าว
โอ้ยเยอะไปหมดเลยนะ
อ้าวของจากแพร่นะเนี่ยนะ
แป้นะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบใจหลายขอบคุณนะพ่อนะเอาพ่อ bye bye หน่อย bye bye กล้องหน่อยเร็ว bye bye
บายบาย
แนะนำมาเที่ยวน้ำตกเลยเอ้ยอะไรนะน้ำพุ
น้ำพุ
น้ำพุร้อนแม่จอก
ร้อนแม่จอก
โอเค พ่อ bye bye หน่อย
โอเคครับบ๊ายบายครับขอให้โชคดีครับขอซื้อของก็ขอมาเที่ยวแม่จอกบ่อน้ำพุร้อนแม่จอกก็คือบ่อน้ำแร่แม่จอกนั่นแหละครับ
แนะ มาเที่ยวแม่จอกเยอะๆเนาะ